สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพูดข่าวสารต่อนะคะ ต่อสำหรับคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือเราอยากจะบอกมาบอกว่านะคะ คือการที่เราจะพูดหรือทำอะไรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะพูดจะด่าใครก็ได้ จะทำยังไงก็ได้ ด้อยค่าผู้อื่นยังไงก็ได้ กลั่นแกล้งผู้อื่นยังไงก็ได้ ดูถูกเหยียดหยามเขายังไงก็ได้ แล้วมันมีรายได้เข้ามาหาตัวเองนะคะ คือการทำคอนเทนต์นะคะ เนาะ อันนี้ก็อยากจะออกมาพูดถึงว่า ถ้าเราทุกคนที่เชื่อในพระพุทธศาสนานะคะ เชื่อในพระพุทธศาสนาว่ามันมีเวรกรรม มันมีวิบากกรรม มันมีผลผลบุญแล้วก็ผลกรรมที่เรากระทำลงไปนั้นนะมัน มันก่อเกิดเป็นผลบุญ มันก่อเกิดเป็นเออวิบากกรรม ก็ให้พูดให้คิดหรือว่าทำแต่สิ่งดีๆค่ะ ต่อให้คน อันนี้ขอพูดถึงคนที่โจมตีลุงพลป้าแตนนะคะ ก็คือทำคอนเทนต์ทุกอย่างเกี่ยวกับลุงพลแต่ในด้านลบนะคะ คือพูดถึงคนเหล่านี้นะคะ คือคุณมั่นใจเชื่อเสมอว่าคุณไม่อดตายกัน เพราะคุณทำงานเกี่ยวให้ยูทูบเบอร์ คุณจะด่าใครก็ได้ จะแซะใครก็ได้ จะว่าใครก็ได้ ดูถูกเหยียดหยามใครก็ได้ ดูหมิ่น ดูแคลนเขายังไงก็ได้ อันนี้คือคดีของลุงกับป้านะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อลุงกับป้าด้วยเนาะ คือจะว่ายังไงก็ได้ ขอให้ตัวเองมีรายได้เข้ามา เป็นกอบเป็นกำ คือสร้างผลงานสร้างรายได้ จากการที่คุณทำข่าวในด้านลบของเขา แล้วคุณมีรายได้เข้ามา ถ้าคุณยังมีจิตใต้สำนึกความที่เป็นพระพุทธศาสนานับถือศาสนาพุทธอยู่เนี่ย ให้รู้เลยนะคะว่ากรรมจากการกระทำของเรานี่แหละค่ะ ที่ทำที่ว่าที่ด่าที่แซะให้เขา ไม่ว่าจะบอกเขาว่าเป็นจำเลย เป็นคนสองแปดแปดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณพูดคุณด่าคุณเหยียดหยามเขาน่ะ มันจะเป็นวิบากกรรมให้กับตัวพวกคุณทั้งหลายนั่นแหละค่ะ คุณได้มาเท่าไหร่ วันหนึ่งมันจะไม่เหลือกับคุณหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะเอาไปใช้วิบากกรรมที่คุณจะได้มานะคะ เพราะวิบากกรรมเกิดจากการกระทำของเรา คำพูดของเรา ความคิดของเรานะคะ เราคิดในทางลบ เราพูดในทางลบ ดูถูกเหยียดหยามเขาในทางลบ หรือให้ร้ายเขาในทางลบ ทั้งๆที่สิ่งที่คุณพูดมาแต่ละครั้ง มันไม่ได้เป็นความจริง คุณไม่ได้เห็นกับตา คุณไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบางมากน้อยแค่ไหน แต่เพราะอยากจะสร้างรายได้ อยากจะพูด อยากจะด่าเขา คือไม่พอใจแล้ว คือ คืออยากจะด่า ก็คือทำคอนเทนต์ของตัวเอง เพื่อให้สร้างรายได้น่ะ วันหนึ่งเมื่อวันที่คุณเจอวิบากกรรมนะคะ คนเรามันไม่มี ไม่ มันไม่ได้มีดวงดีทุกๆวันและก็ทุกๆปี มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทั้งดวงขึ้นและดวงตกนะคะ ถ้าวันไหนดวงดวงของพวกคุณตกนะคุณจะได้เจอวิบากกรรมนะคะ และวิบากกรรมมันมาในทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะนะคะ ก็พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็อยากให้ระวังกันค่ะ อยากให้ระวังว่าวิบากกรรมถ้ามันตามเราทันในสิ่งที่เราทำนะคะ มันตามทันในชาตินี้แหละค่ะ ชาตินี้ไม่ไปชาติหน้าหรอกค่ะนะคะ ชาตินี้แหละค่ะ และถ้าใครทำยิ่งทำเยอะๆทำเยอะๆ มันอาจจะใช้ไม่หมด อาจจะตามไปถึงชาติหน้าก็ได้ เพราะว่าชาติหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่า หรือว่าเกิดเป็นอะไรนะคะ แต่เมื่อเรารู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนให้รู้ว่ามันมีเวรกรรมจริงนะคะ ไม่งั้นจะมีคนตายแล้วฟื้นไปเห็นโน่นเห็นนี่ แล้วมาเล่าสู่กันฟังได้ เป็นตุเป็นตะเลยนะคะ ก็เพราะว่ามันมี มีเรื่องนี้จริงๆนะคะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือพูด โปรดใช้วิจารณะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเบาเลี้ยวร้ายมันกับพิษกระตกพี่น้องเอ้ยนะคะ ส่วนตัวไมเลิฟเจเชื่อค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะคะ ว่าเวรกรรมวิบากกรรมมีจริงนะคะ เพราะเจอกับตัวเองมาแล้วเนาะก็เลยอยากจะเตือนเตือนคนที่ทำยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละค่ะนะคะ เวลาเราพูดอะไรออกไปนะมันก็เป็นวิบากกรรมของตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ มันเป็นกรรมติดตัวเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าเราพูดอะไรออกไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นน่ะ วันเวลามันจะบอกให้เรารู้เลยแหละว่าเราพูดถ้ามันไม่ใช่เป็นความจริง ก็คือเราจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เรากระทำนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เลยออกมาพูดนะคะว่าหากเบาได้ก็เบานะคะ คนที่ว่าให้เขานะคะ ให้คิดดูก็แล้วกันนะคะ เวลาคนที่เขาไปทำบุญน่ะ ถ้าคุณไปขัดไปอะไร มันคือไปขัดทางบุญของเขานะคะ ไปขัดทางบุญของเขาแทนที่จะได้บุญไปกับเขา แต่ไปขัดการทำบุญของเขา เรากลับเป็นบาปหนานะคะ เป็นบาปมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไปขัดแล้วก็ กีดกีดขวางขวางทางทุกอย่างที่จะไม่ให้เขาทำความดีนะคะนะคะ เป็นบาปนะคะ ก็ ให้ให้คิดลึกๆ ให้คิดมากๆนะคะนะคะ เราไม่รักไม่ชอบก็แค่นั่งเฉยๆ แล้วก็มองดูการกระทำของเขาไปว่าสิ่งที่เขาทำ มันเป็นยังไงก็ดูกันไปค่ะนะคะ ถ้าเขาทำไม่ดี วันหนึ่งเขาก็จะได้รับผลกรรมของเขานั่นแหละค่ะ แต่ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่าเขาเป็นคนดี ครอบครัวเขาเป็นคนดี พ่อแม่เขาสอนมาดี ให้สังเกตพ่อเขาแม่เขานะคะ ทุกคนในครอบครัวของเขาอยู่ในศีลในธรรมกันนะคะ อยู่ในศีลในธรรมกัน ถ้าใครเห็น ถ้าใครได้ติดตามข่าวมา จะรู้ว่าครอบครัวเขาสอนลูกมาให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม ให้ทุกคนเชื่อว่าบาปบุญคุณโทษเวรกรรมมันมีจริง ให้ถือศีลภาวนากัน แล้วใครที่บอกเขาว่าเขาไม่มีศีลอะไรเลย เป็นจำเลยอะไรพวกนี้ คุณมีศีลเท่าเขา มีศีลให้ได้เท่าเขาก่อนนะคะ ค่อยไปพูดผู้อื่นเขานะคะ ควรจะอนุโมทนาสาธุบุญกับเขานะคะ แม้แต่ เขาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคม คุณก็ควรจะอนุโมทนาสาธุกับเขา คุณก็จะได้อานิสงส์จากเขาไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พูดยาวแล้วนะคะ ก็มาฝากมาเตือนกันสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ด่า ด่าลุงด่าป้านะคะ ด่าลุงด่าป้าทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เห็นกับตาว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาไม่ทำ ไม่ได้เห็นเลย แต่กลับออกมานั่งด่าระวังเจอวิบากกรรมนะคะเนาะอันนี้ก็คือห่วงหวังดีนะคะ กลัวว่า จะได้รับววิบากกรรมนะคะเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกคนแหละค่ะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดีพีชของคุณรัชนีรูทินแซนของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นค่ะ ตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้เกินตัวเนาะมันจะเป็นทุกข์นะคะ หากไม่มีช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนแล้วก็ไลฟ์สดของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ